สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าคลิปฟุตบอลที่ 5 คู่ในวันนี้เนี่ยเราไปดูผลฟุตบอลวานนี้กันก่อนนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็มีอยู่ 5 คู่ที่ผมได้คัดมาวิเคราะห์นะครับซึ่งเราเริ่มกันที่ตัวทีเด็ดบอลเต็งนะครับเมื่อวานครับบอลเต็งเนี่ยเป็นคู่ของกิลเบเซนเต้กับเบนฟิก้าคู่นี้เนี่ยเป็นเบนฟิก้าเอาชนะกิลเบเซนเต้ไปได้ด้วยสกอร์3-0 คู่นี้ผมเลือกต่อเบนฟิก้าไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ก็กินเต็มนะก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวกันด้วยนะที่ใครที่ได้กดบิลนี้ตามกันนะครับส่วนผลฟุตบอลที่หน้าช่องอีก 5 คู่ที่เหลือนะครับคู่แรกครับราชบุรีเอาชนะประจวบไปได้ด้วยสกอร์3-2 คู่นี้ผมเลือกต่อราชบุรีไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะคู่ที่2ครับเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะโบคุมไปได้ด้วยสกอร์3-1 คู่นี้ผมเลือกต่อเลเวอร์คูเซ่นไปที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้กินมาครึ่งนึงนะครับคู่ที่3มาซาบุกเอาชนะลียงไปได้ด้วยสกอร์4-2นะครับคู่นี้ผมเลือกรองลียงคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่3เชฟฟิลด์เต็ดนะเอาชนะโคโรตี้ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์3-1 คู่นี้ผมเลือกรองโคโรเวนตี้คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปและคู่ที่5นะครับเป็นตัวทีเด็ดบอลเต็งเมื่อคืนด้วยนะก็เป็นกิลเบเซนเต้เปิดบ้านแพ้กับเบนฟิก้าไปด้วยสกอร์3-0 คู่นี้ก็กินเต็มนะภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องนะครับก็มีวิเคราะห์พลาดไป2คู่แล้วก็ได้ตีบวกมาอยู่3คู่นะครับสำหรับ5คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งคู่แรกในวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอล FA ครับในรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นคู่ของเจ้าโซน้อยฟูแล่มวันนี้จะเปิดสนามคาเวนคอตเทจนะฮะต้อนรับการมาเยือนของ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในแบบฉบับ FA คัพด้วยนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะเตะกันในเวลาทุ่ม 15นะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับสำหรับเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะฮะต่อที่ราคาปอปานซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่ฟูแล่มต่อที่ราคาปอปานนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงาน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนะครับผลงาน Head to Head ที่เจอกันจาก 5 นัดหลังสุดนะครับก็ผลงาน Head to Head ค่อนข้างจะสูสีกันนะมีเสมอกันไป 3 นัดแล้วก็เป็นฟูแล่มเอาชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็พาเลซเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นฟูแล่มนะเปิดบ้านแพ้กับพาเลซไปด้วยสกอร์2-0 ส่วนฟอร์มการเล่นนะจากภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มการเล่นแตกต่างกันพอสมควรนะครับฝั่งฟูแล่มเนี่ยชนะได้2 เสมอ 1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-0 เทียบกันกับฝั่งคริสตัล พาเลซที่ฟอร์มโหดจัดๆนะจาก 5 เกมหลังสุดในทุกฤดูกาลคริสตัล พาเลซเอาชนะคู่แข่งมาได้ทั้ง 5 เกมรวดเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมกระชับมิตรที่เอาชนะฮัมคามทีมจากนอร์เวย์ไปด้วยสกอร์1-0 แต่ถ้าไม่เกมทางการนะก็เป็นเกมที่พาเลซนะเอาชนะอิปสวิชไป 1-0นะครับคู่นี้ถ้ามองจากภาพรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันพอสมควรนะฟูแล่มเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างจะสวิงสวิงนะครับส่วนฝั่งคริสตัล พาเลซผลงานนี้ถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะถ้ามองที่เกมก่อนเบรกทีมชาตินะครับซึ่ง key man เกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มคาดว่าจะมีวิลเลียนเอมิลสมิธโลแล้วก็อเล็กอูบี้จะเล่นเป็น3ตัวรุกนะส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นโรดริโกมูนิสนะจะเล่นหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งคริสตัล พาเลซคาดว่าจะมีอดัมวอตตันนะฮะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วน playmaker 2ตัวก็จะเป็นอิสมาลาซานะจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเอเบรซี่เอเซ่หน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างชองฟิลิปมาเตต้านะฮะจะยืนค้ำหน้าในวันนี้เทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกัน ฝั่งฟูแล่มเนี่ยเล่นในบ้านมักจะ entertain แฟนบอลเป็นอย่างดีนะ ส่วนฝั่งพาเลซก็มีลูก counter attack ที่ค่อนข้างจะเป็นทีเด็ดของทีมเลยก็ว่าได้นะ โดยเฉพาะตัวรุกอย่างอิสมาลาซากับเอเบรซี่เอเซ่ที่เป็นตัวทะลุทะลวงแล้วก็เป็นตัวสอดแทรกที่ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรนะ อย่างที่บอกครับด้วยมาตรฐานของทั้ง 2 ทีมไม่ต่างกันมากนัก บวกกับเกมนี้นะครับเป็นเกม FA ครับนะ ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมไว้ก่อนแน่นอนครับด้วยความที่ทั้ง 2 ทีมสูสีกันเป็นอย่างมากนะเรทเปิดมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งฟูแล่มเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมมองว่าคริสตัล พาเลซทีมเยือนจะเอาอยู่ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซอย่างน้อยๆครับจะบุกมายันเสมอไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในคู่นี้นะครับที่ผมคัดมาก็จะมี1คู่นะ ซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของบาเยิร์น มิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซังเปาลีนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นต่อที่ราคา 2 ลูก บางสำนักก็เป็นบาเยิร์นต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่บาเยิร์นต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นนะครับก็อยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว26 นัดนะชนะ 19 เสมอ 5 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 62 คะแนน เทียบกันกับฝั่งซังโพลีที่อยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 26 นัดนะครับชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 15 เกมมีอยู่ 25 คะแนน ก็ผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นจาก 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมนะฟอร์มก็ไม่ได้ต่างกันมากนักถ้ามองที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะแต่ว่าบาเยิร์นน่าจะดูดีกว่าเล็กน้อยบาเยิร์นชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นไปเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนฝั่งซังโพลีฟอร์ม 5 นัดสุดซังโพลีชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซังโพลีนะไปเสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาด้วยสกอร์0-0 ส่วน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดสุดก็มักจะเป็นบาเยิร์นนะเก็บชัยชนะเหนือฝั่งซังโพลีได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งบาเยิร์นชนะด้วย 4 แล้วก็เสมอกันไป 1 เกมนะครับโดยที่ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันนะฝั่งซังโพลีเนี่ยไม่เคยเอาชนะบาเยิร์นได้เลย เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นบาเยิร์นบุกไปเอาชนะซังเปาลีมาได้ด้วยสกอร์1-0 คู่นี้ครับก็ไม่ว่ามองมุมไหนนะผมมองว่าทั้ง2ทีมมาตรฐานแตกต่างกันอย่างลิบลับนะครับก็โอเคแหละบาเยิร์นเนี่ยขุมกำลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไปค้าแข้งในช่วงเบรกทีมชาติมาเยอะพอสมควรนะก็ดูทรงแล้ววันนี้บาเยิร์นก็อาจจะมี rotation บางตำแหน่งเหมือนกันนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าจะมีโจชัวคิมิชกับเลออนโกเลสกาเนี่ยจะเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ3ตัวก็คาดว่าจะเป็นเลรอยซาเน่โทมัสมูลเลอร์แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่หน้าเป้าคาดว่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนนะจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งซังโพลีก็คาดว่าจะเป็นแจ็คสันเออร์ไวน์นะครับจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นโจเนตเอเกนสไตน์โนอาไวฮัฟแล้วก็เอเลียสซาอัดนะครับก็ถ้าเทียบจาก line up แน่นอนครับฝั่งบาเยิร์นดูเหนือกว่าเยอะยิ่งดูค่าเฉลี่ยการยิงประตูนะก็ถ้ามองถึงการยิงประตูหรือว่าผู้ที่นำดาวซัลโวของทีมนะต่างกันอย่างลิบลับนะฝั่งบาเยิร์นก็จะเป็นแฮร์รี่เคนที่กดไปแล้ว21ลูกรองลงมาจะเป็นจามามุสลาที่กดไปแล้ว11ลูกแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่อยู่อันดับ3กดไปแล้ว8ลูกมาเทียบกันกับฝั่งซังโพลีที่มีกิวาโวกิลนะก็ยิงไป5ลูกถือว่าสูงสุดของทีมแล้วนะครับก็จะเป็นโยเนตเอเกนสไตน์ที่กดไปแล้ว3ลูกนะก็เทียบกันแล้วครับมาตรฐานเกมรุกของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับก็ไม่แปลกนะครับที่เลยจะเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคา2ลูกควบถึงแม้ว่าบาเยิร์นเองนะครับฟอร์มจะไม่ได้เปรี้ยงป้างณชั่วโมงนี้แต่ผมมองว่าด้วยความที่มาตรฐานเกมรุกของบาเยิร์นยังคงดูเหนือกว่าฝั่งซังโพลีเยอะบวกกับซังโพลีเกมรับก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับก็มีช่องว่างช่องโหว่ค่อนข้างเยอะเกมนี้เล่นเป็นทีมเยือนด้วยผมมองว่าเกมเนี้ยบาเยิร์นจะเก็บ3แต้มได้และผมมองว่ายืนพื้นในเกมวันนี้นะครับ2เม็ดบาเยิร์นมีฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปรอลุ้นเม็ดที่3ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับเราข้ามมากันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสครับวันนี้จะเปิดสนามอาริอันสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจนัวคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูว่าจะเป็นฝั่งยูเวนตุสต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นยูเวนตุสต่อที่ราคา1ลูกนะครับแต่ราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาไหลลงนะครับราคาไหลลงมาที่ยูเวนตุสต่อที่ราคา1ลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนยูเวนตุสครับรั้งอันดับที่5แข่งไปแล้ว29นัดชนะ13เสมอ13แพ้ไป3เกมมีอยู่52คะแนนส่วนฝั่งเจนัวนะครับอยู่อันดับที่12แข่งไปแล้ว29นัดชนะ8เสมอ11แพ้ไป10เกมมีอยู่35คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับยูเวนตุสครับชนะไป2เสมอ2แล้วก็เป็นฝั่งเจนัวนะฮะเอาชนะไปได้1เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นฝั่งเจนัวนะฮะเปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์3-0นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับยูเวนตุสนะก่อนเบรกทีมชาติก็ชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสนะครับไปแพ้ยับให้กับฟิออเรนติน่าไปด้วยสกอร์3-0ส่วนฝั่งเจนัวทีมเยือนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเจนัวชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เจนัวนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-1 คู่นี้ถ้าว่ากันตามฟอร์มก่อนเบรกทีมชาติก็ฟอร์มสวนทางกันนะครับฝั่งเจนัวทีมเยือนเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้ว3เกมติดต่อกันนะเป็นการเสมอเอมโปลีเสมอกับกายาลีแล้วก็เอาชนะเลเช่มาได้ส่วนฝั่งยูเวนตุสแพ้มา2เกมติดต่อกันก่อนเบรกทีมชาตินะครับก็แพ้กับอาตาลันตาไปถึง 4-0 นะแล้วก็แพ้กับฟิออในเกมก่อนเบรกทีมชาติไป 3-0 เรียกได้ว่ายูเวนตุส2นัดหลังสุดในกัลโช่ผิดฟอร์มไปเยอะเลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นยูเวนตุสทำผลงานได้ดีกว่าบวกกับสถิติ1ตัวที่น่าสนใจนะครับยูเวนตุสครับยามที่ได้เล่นในบ้านก็ผลงานถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับจาก15นัดในบ้านยูเวนตุสเนี่ยชนะได้ถึง7นัดเสมอ7แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะฮะเทียบกันกับฝั่งเจนัวที่เกมเยือนเนี่ยยังคงเป็นปัญหาอยู่นะเจนัวนะครับจาก14เกมเยือนนะครับเจนัวชนะได้4เสมอ4แล้วก็แพ้ไป6เกมเรียกได้ว่าเกมเยือนของเจนัวก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยบวกกับ key man เกมรุกของทั้ง2ทีมที่คาดการจะลงสนามในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสก็จะมีเคเฟนตูรามกับมาเนโอโลคาโตรีนะจะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับโดยที่เพลย์เมเกอร์2ตัวคาดว่าจะเป็นคินันยินดิสจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับลองเดลโคโลมูอานี่หน้าเป้าคาดว่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างดูซานวลาโฮวิชจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนคาดว่าจะมีอเลสซานโดซานโนรีลุสลานมารินอฟสกี้แล้วก็ฟาบิโอเมเลตินะจะเล่นเป็น3ตัวรุกหน้าเป้าคาดว่าจะใช้อันเดียปิยามอนติจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็เทียบจาก line up ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฝั่งยูทูบเนี่ยค่อนข้างจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกครับผลงานที่ผ่านมายูเวนตุสช่วงหลังฟอร์มตกนะเกมรุกปืนเฟิดเลยนะครับบวกกับเกมรับ2นัดหลังสุดของยูเวนตุสเสียไปถึง7ประตูฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ rate ราคาที่ไหลลงจากยูเวนตุสต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาไหลลงมาที่ยูเวนตุสต่อที่ราคา1ลูกเกมนี้ผมมองว่าเจนัวก็จะมาสู้กับเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสได้อย่างสนุกและผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างเจนัวจะเอาอยู่ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างเจนัวผมมองว่าวันนี้ครับเจนัวนะจะบุกมาแบ่ง1แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับเรามากันที่ศึก FA คัพในอีก1คู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันโฮฟอัมเบียนนะครับจะเปิดสนามเอเม็กสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 15 เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ ราคาก็ยังอยู่ที่ไบรตันต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงาน head to head ของทั้ง 2 ทีมนะฮะคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการก็ค่อนข้างจะสูสีกันสำหรับ 2 ทีมนี้นะครับฝั่งฟอเรสต์นะครับเอาชนะไปได้ 2 นัดนะเสมอกัน 1 นัด แล้วก็ไบรตันเอาชนะไปได้ 2 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นไบรตันบุกไปเยือนฟอเรสต์แล้วก็แพ้ให้กับฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 7-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการไบรตันถือว่าฟอร์มดีนะก็ไบรตันนะครับชนะได้3เสมอ2โดยที่จาก 5 เกมหลังสุดของไบรตันนะครับไบรตันไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับไปเสมอกับแมนซิตี้มาโดยสกอร์2-2ส่วนฝั่งฟอเรสต์นะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฟอเรสต์ชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์บุกไปเอาชนะอิปสวิชมาได้ด้วยสกอร์4-2นะครับจากฟอร์มการเล่นจะเห็นชัดว่าทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ไบรตันไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนะส่วนฝั่งฟอเรสต์ไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันนะก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่จากการที่ก่อนเบรกทีมชาตินะครับส่วน key man เกมรุกของทั้ง 2 ทีมที่คาดการณ์นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันเนี่ยก็คาดว่าจะมีคารุมิโตมะเจเนโรลอตเตอร์แล้วก็ยากุบะมินเตนะจะเล่นเป็น3ตัวรุกส่วนหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นแดนนี่เวเบกจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งฟอเรสต์นะครับคาดว่าจะเป็นแอนโทนีเอลังกามอร์แกนกิฟไว้แล้วก็คัลลัมฮัสซันโอดอยจะเล่นเป็น3ตัวรุกในวันนี้นะครับหน้าเป้าคาดว่าจะวางคิสวูดศูนย์หน้าตัวเก่าจะยืนค้ำหน้าในวันนี้เทียบจาก line up ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันบวกกับเกมนี้ครับเป็นเกม FA คัพแน่นอนครับรูปแบบการเล่นเนี่ยก็น่าจะแตกต่างจากการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากเกม FA คัพในรอบรองเนี่ยทั้ง2ทีมจะมาเล่นกันแบบรัดกุมแน่นอนนะผลงานที่ผ่านมาการันตีเลยว่าทั้ง2ทีมฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่เกมนี้ครับเรทเปิดมาเป็นไบรตันเป็นฝ่ายต่อผมมองว่าวันนี้นะถ้าเกมรับทีมไหนพลาดเนี่ยมีโอกาสโดนลงโทษสูงนะแต่จะรอดทีเด็ดเกมรุกของทั้ง2ทีมที่ไม่ต่างกันมากนักคู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์นะผมอ่านว่าวันนี้ครับด้วยความที่ฟอเรสต์ช่วงหลังเกมรับค่อนข้างจะลงตัวบวกกับลูกทีเด็ดสวนกลับก็น่าสนใจไปอย่างมากถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นเป็นทีมเยือนแต่จากเรทราคาครึ่งลูกที่ไบรตันเป็นฝ่ายต่อเกมนี้ผมมองว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะเอาอยู่นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปนในคู่นี้กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นคู่ของเรอัล มาดริดวันนี้จะเปิดสนามซานเตียโกเบอร์นาเบลนะต้อนรับการมาเยือนของเลกาเนสและคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่มาดริดต่อที่ราคา 2 ลูกควบ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเรอัล มาดริดรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ไป 4 เกมมีอยู่ 60 คะแนนเทียบกันกับฝั่งเลกาเนสที่อยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 13 เกมมีอยู่ 27 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นมาดริดทำผลงานได้ดีกว่าเยอะเลยนะมาดริดชนะได้ 3 นะครับแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมโดยที่จาก 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันเลกาเนสไม่เคยเอาชนะเรอัล มาดริดได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันของทั้ง2ทีมก็เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเกมบอลถ้วยนะเป็นเกมที่เรอัล มาดริดบุกไปเอาชนะเลกาเนสมาได้ด้วยสกอร์3-2นะครับ ฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการมาดริดชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัล มาดริดบุกไปเอาชนะเบียร์เรอัลมาได้ด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลกาเนสฟอร์ม5นัดหลังสุดเลกาเนสชนะมา1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปที่3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลกาเนสนะครับเปิดบ้านนะฮะแพ้กับเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์3-2นะครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ว่ามองมุมไหนในวันนี้เลกาเนสรอดยากจริงๆเนื่องจากมาดริดได้เล่นในบ้านถึงแม้ว่าขุมกำลังของเรอัล มาดริดนะครับจะไปรับใช้ทีมชาติกันค่อนข้างจะเยอะแต่ผมว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาซะส่วนใหญ่นะด้วยมาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับวันนี้ครับมาดริดคาดว่าจะมีโอเรียงชูอาเมนดี้กับเฟเดโกเบเบเดจะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นวิซุจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมแล้วก็โรดิโกหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นควิเลียนเอ็มบัปเป้จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะเลกาเนสคาดว่าจะมีเรโตทาเปียนะจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางคาดว่าจะเป็นเซดูบาซิเซ่จะเล่นกลางคู่กับดาโกบาสนัตนะหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นดานิราบ้าจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ก็แน่นอนนะครับเทียบจาก line up ถ้าขุมกำลังที่คาดการนะ ถ้ามาดริดจัดชุดนี้ผมมองว่าเลกาเนสรอดยากจริงๆครับเรทเปิดมาเนี่ยเป็นเลกาเนสต่อที่ราคา2ลูกควบด้วยความที่มาตรฐานเกมรุกของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับถ้าเรามาดูกันชัดๆนะสถิติส่วนตัวของผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งมาดริดผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของทีมจากรายการลาลีก้าสเปนนี่แหละก็จะเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่กดไปแล้ว20ลูกนะส่วนฝั่งเลกาเนสก็จะเป็นดานี่ลาบ้ากดไปแล้ว5ประตูเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับนะฝั่งมาดริดรองลงมาก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ที่กดไปแล้ว10ลูกแล้วก็จูดเบลลิงแฮมกดไปแล้ว7ประตูก็ดูกันชัดๆนะผมมองว่าเกมนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดก็อยู่ที่เกมรุกของมาดริดนี่แหละซึ่งถ้าลูกแรกมาไวแน่นอนครับเกมนี้ไหลแน่นอนฉะนั้นจากราคา2ลูกควบที่มาดริดเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัล มาดริดไปรอลุ้นเม็ดที่3ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมจะเลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมจะเลือกมาวิเคราะห์วันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีก1รอบนะครับคู่แรกครับฟูแล่มกับคริสตัล พาเลซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟูแล่มต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่คริสตัล พาเลซคู่ที่2บาเยิร์น มิวนิคกับซังค์ เพาลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งบาเยิร์นต่อที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์น มิวนิคคู่ที่3ครับยูเวนตุสกับเจนัวคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งยูเวนตุสเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เจนัวคู่ที่4ไบรตันกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งไบรตันเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ฟอเรสต์และคู่ที่5นะครับเรอัล มาดริดกับเลกาเนสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เรอัล มาดริด กับผมจ๊อช ฟันธงบนเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนะฮะถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ